ประหยัดมากราคาถูกมาก จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเมืองเนี่ยผมกลับไปผมมาจากขอนแก่นแล้วก็เห็นว่าหลายเมืองใหญ่ในกรุงในประเทศไทยตอนนี้ในเมืองเนี่ยนะครับในตามเมืองจังหวัดต่างๆเนี่ยรถมันหนาแน่นมาก ทางเลือกหนึ่งเลยเนี่ยที่มันควรจะคิดอ่านก็คือการขนส่งมวลชนที่คล้ายๆกับว่าจะเป็นรถไฟฟ้า นะครับคล้ายๆว่ามันจะเป็นรถไฟฟ้า แต่รถไฟฟ้าเนี่ยมันมีปัญหาคุณเห็นไหมที่รถไฟฟ้าที่กรุงเทพอ่ะมันจะมีแบบถ้าคุณเป็นรถไฟฟ้าเป็นรถไฟลอยฟ้าใช่ไหมครับคุณก็ต้องมีเสาใหญ่มากเพราะโครงสร้างเนี่ยมันเป็นซีเมนต์มันหนัก โครงสร้างมันจะแพงมากแล้วมันก็เสาก็จะใหญ่กินพื้นที่ หรือว่าจะเป็นโมโนเรลฮะเป็นแบบเป็นเสาขนาดเล็กนะครับแต่มันก็ยังกินพื้นที่อยู่นี่อยู่ดีแหละเพราะมันต้องมีโครงสร้างแต่มันเบาเป็นรถไฟฟ้าแบบเบา อีกทางเรื่องนึงนะครับ ก็คือกระเช้าไฟฟ้าฮะมันไม่ได้ที่เราเห็นกันอยู่เรามักจะเห็นตามที่ท่องเที่ยวใช่ไหมครับที่เป็นกระเช้าไฟฟ้าตามที่ท่องเที่ยวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีระบบกระเช้าไฟฟ้าประเภท ขนกันทีแบบเป็นร้อยคนนะฮะหลายร้อยคนมันมีตู้แบบนั้นอยู่เหมือนกันน่าสนใจนะครับมันมีในในบางประเทศในแหล่งท่องเที่ยวอย่างในลาสเวกัสในอะไรเนี่ย กระเช้าไฟฟ้าเนี่ยมันใช้สำหรับระบบขนส่งมวลชนเลยฮะไม่ใช่แค่การใช้สำหรับการท่องเที่ยวมาแบบเดินทางแบบคนกลุ่มน้อยๆ เขาขนส่งมวลชนเหมือนกันเหมาะกับเมืองไทยในจังหวัดต่างๆนะครับที่เป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็ก แล้วก็วางเสาไม่กี่เสาแล้วฮะ แล้วก็เดินทางได้สะดวกขึ้นผมเชื่อในเมืองหลักๆวันหนึ่งเนี่ยไอ้ระบบขนส่งมวลชนนี่คงไม่พลาดยังไงก็ต้องมีกัน เพื่อจะเกริ่นว่ากระเช้าไฟฟ้าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับระบบขนส่ง นะส่วนเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ก็ว่ากันไปนะครับ คุณอะไรก็เมือง ฝ่ายเดียวกันเวลาขัดแย้งกันควรถ้อยทีถ้อยอาศัยหรือทำตามปกติเหมือนเถียงกับสลิ่มครับ จริงๆก็ควรถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ คิดว่าควรจะเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าบางทีผมก็พลาดนะครับอย่างที่ผมเรียนแล้วผมเคยพลาดเรื่องพวกนี้ก็ขออภัยนะแต่ว่าผมเห็นด้วยว่า เราควรจะถ้อยทีถ้อยอาศัยแต่ว่า ก็ควรจะหนักแน่นในหลักการนะครับในหลักการควรหนักแน่นแต่ว่าภาษาทุ่งทำนองก็คงจะต้องดูดูถนอมน้ำใจกันหน่อยหนึ่งนี่พูดแล้วก็พูดถึงตัวเองด้วยนะครับที่เคยผิดพลาดเรื่องพวกนี้ นะครับคุณเล็กครับ เราจะจัดฟุตบอลประเพณีระหว่างแดงเหลืองหรือจะฆ่ากันดีครับ เอ่อฆ่ากันไม่ดีครับไม่ว่าสีไหนนะครับไม่ดีทั้งนั้น ส่วนฟุตบอลประเพณีแดงเหลืองถ้าถ้าใครจัดได้ก็โอเคนะครับแล้วก็ถ้าสามารถควบคุมกองเชียร์ได้ด้วยนะครับ ไม่เลวนะครับเอาก็เริ่มต้นจากการไปคุยกันก็ได้นะฮะเพื่อนฝูงอย่างนี้ เหลืองแดงก็อาจจะไม่ต้องแบบเอาคนนอกละครับเอาคนที่เป็นเพื่อนฝูงกันคุยให้รู้เรื่องก่อน ไอ้เพื่อนกันนั่นแหละ เหลืองแดงเนี่ยคุยให้รู้เรื่องวันก่อนผมไปเจอผู้ผู้พิพากษาคนหนึ่งนะครับจบจากเยอรมันเขาก็ เล่าให้ฟังว่าเขากำลังคิดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งเพราะว่าเขามีเพื่อนอยู่ทั้งเหลืองทั้งแดงเลยครับสองฝ่าย นะครับแล้วก็แบบทุกทุกสีเลยเนี่ยแล้วเขาก็รู้สึกเลยว่าเพื่อนๆของเขาที่เป็นเป็นนักนักเรียนนิติศาสตร์เนี่ยนะครับแล้วเป็นคนดังนะผมบอกชื่อไปที่สามคนนั้นรู้จักหมดอ่ะ เป็นคนดังระดับประเทศเลย ก็เขาก็จะมีโครงการไปคุยกับเพื่อนทั้งสามคนที่มีความเห็นที่แตกต่างกันทางการเมือง ผมคิดว่ากิจกรรมแบบนี้ดีสร้างสรรค์น่าสนใจเห็นว่าเป็นแฟนรายการประชาชน สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับก็ ผมโปรโมทไว้ก่อนว่าเรื่องแนวคิดแบบนี้ดีครับเห็นด้วยครับไปคุยกันเถอะ นะ คุณลักษณ์สิทธิครับ ทำไมเดี๋ยวนี้รัฐไม่ค่อยโฆษณาชักชวนชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยบ้างเลยทั้งๆที่มันทำรายได้ให้กับประเทศปีละหลายหมื่นล้านไม่ใช่หลายหมื่นล้านนะครับผมเข้าใจว่าปีละมันจะโอ้โหน่าจะเป็น น่าจะเป็นล้านล้านแล้วหรือยังครับ น่าจะล้านแล้วนะครับน่าจะล้านล้านบาทแล้วนะครับไม่ใช่หลายหมื่นล้าน นะครับ ผมเข้าใจว่ารัฐน่าจะมีโฆษณาในต่างประเทศนะครับการตลาดในต่างประเทศแหละแต่เราอาจจะไม่เห็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทยใช่ไหมครับ ไม่รู้นะแต่ผมผมมั่นใจว่าเขาคงน่าจะทำการตลาดเรื่องนี้ในต่างประเทศผมได้ยินนะครับว่าฝ่ายการเมืองเขาพูดถึง ตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาประเทศไทยแล้วเขาตื่นเต้นพอสมควรนะครับผมว่ายุทธศาสตร์การท่องเที่ยวเขาคงเอาเรื่องเอาราวนะครับแต่ผมไม่เคยเห็นลงไปรายละเอียดนะครับว่าเทคนิคที่เขาไปจูงใจคนเข้ามาผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้พวก online marketing หรือเปล่านะครับอย่างเช่นพวก Lonely Planet พวกอะไรเงี้ยคือมันมีมันมีคนที่ใช้ คนที่ใช้กลยุทธ์ที่มันมีแบบเช่นการแนะนำการไปโฆษณาในในหนังสือที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ช่วยได้ผลมากนะครับได้ผลมากนะครับ ไม่ผมคือผมพูดไปก็เหมือน คือไม่รู้รายละเอียดเป็นยังไงนะครับแต่ผมก็จะว่ารัฐบาลคงดำเนินการเรื่องนี้อยู่วันหลังไปค้นมาจะมาเล่าสู่กันฟังครับ คุณมิสเตอร์สบู่ ในสถานการณ์ที่ปัญหาบ้านเมืองที่มีความเปราะบางอยู่ในขณะนี้ จำเป็นหรือไม่ที่จะต้องมีการต้องมีคนกลางมาช่วยเจรจายุติปัญหาวุ่นวาย วงเล็บเหมือนปัญหาที่เกิดเคยเกิดขึ้นในพฤษภาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คนกลางเหรอครับ ก็ ก็เคยคาดหวังกับคนกลางนะครับในสังคมมาพอสมควรนะ เอ่อไม่ถึงขนาดว่าเราสูญเสียคนกลางไปหมดนะครับแต่ว่ามันทำยากเหมือนกันนะ ในบรรยากาศที่การเมืองมันแบบเรียกว่าอะไรแหลมคมมากนะครับการต่อสู้กันทั้งสองฝ่ายนี้ดุเดือดมากคนกลางก็โดนบทขยี้นะครับโดยโดย โดยทั้งสองฝ่าย ก็เป็นปัญหาอยู่นะครับ แต่ถามว่าถ้ามีคนกลางลงมาแล้วก็มาสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้เนี่ยดีไหมส่วนตัวเห็นด้วยครับเป็นเรื่องดี อย่างไรก็ตาม แม้ว่าไม่มีคนตรงกลางนะครับหากไม่มีคนตรงกลางมาทำจะทำหน้าที่แบบนั้น ผมก็ยังเห็นว่าแต่ละฝ่ายเนี่ย จะสามารถ ค้นหาหรือหรือสามารถที่จะพยุง พยุงการในบรรยากาศที่ยังต่อสู้กันอยู่เนี่ยนะครับยังมีความต่อสู้ทางการเมืองแต่ว่าสามารถพยุงแล้วก็ควบคุม ผลข้างเคียงของมันที่อาจจะ เตลิดนะฮะเกินเลยไป ผมนี่เป็นผมคิดว่าการ การที่เราจะต้องพึ่งพาตัวเองได้ก่อนเนี่ยนะครับในการมองว่าเราจะต้องตีกรอบไปว่าเราจะไม่เลยจากเส้นนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและควรทำนะครับเป็นน่าสนใจและควรทำ อันต่อไปครับคำถามสุดท้ายครับคุณผู้ดีตีนแดง มีคนบอกว่าประเทศมีคนบอกว่ารัฐประหารคือความจำเป็นที่ชั่วร้าย บก.เห็นด้วยไหมครับ เอ่อ รัฐประหารเป็นความจำเป็นความจำเป็นที่ชั่วร้ายมันสองอันอย่างนะมันมีคำว่าชั่วร้าย กับความจำเป็นนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมผมขอตอบว่าณปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย การรัฐประหารเป็นสิ่งที่ ชั่วร้าย และไม่จำเป็นณปัจจุบันนะครับ เป็นสิ่งทั้งชั่วร้ายและไม่จำเป็น ส่วนรัฐประหารในอดีตเนี่ย ในชีวิตผมที่ผมเห็นกับตาผมแล้วก็ได้มีส่วนร่วมเนี่ย ตั้งแต่รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยรสช.กับรัฐประหาร สิบเก้า กันยายนปี สี่สิบเก้า เนี่ย ผมยืนยันว่ายังเป็นสิ่งชั่วร้ายและไม่จำเป็นอยู่เช่นกัน ส่วนก่อนหน้านั้นเนี่ยผมไม่มี คือวุฒิภาวะผมไม่ถึงนะครับ แล้วก็ผมไม่อยากจะตัดสินไอการรัฐประหารก่อนหน้านั้นนะ ความสลับซับซ้อนนั้นผมไม่ทราบแต่ว่าวันนี้ผมมีวุฒิภาวะแล้วผมเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ พอเข้าใจสถานการณ์ต่างๆได้เนี่ย ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นและมันเป็นสิ่งชั่วร้ายครับ นอกจากมันไม่แก้ปัญหาแล้วมันจะทำให้ปัญหานี้มีความสลับซับซ้อนมากขึ้น กรณีอียิปต์เนี่ยเหมือนว่ามันมีคนบางคนจะพยายามไปโปรว่าการรัฐประหารที่อียิปต์เนี่ยที่ทหารออกมาปฏิวัติเนี่ยจะเป็นสิ่งที่หรือมีความชอบธรรมอยู่นะครับ เพราะว่าประชาชนที่ออกมาเรียกร้องโค่นล้มรัฐบาลแล้วก็มีทหารออกมาสนับสนุนครั้งนี้เนี่ยก็มีมีประชาชนเนี่ยสนับสนุนจำนวนมากบนท้องถนน มันก็ฟังดูเหมือนว่าเป็นเป็นการปฏิวัติประชาชนนะครับเหมือนจะเป็นเช่นนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอไปดูฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยฝ่ายสนับสนุนประธานาธิบดีเนี่ยหรือรัฐบาลเนี่ย มีจำนวนคนไม่น้อยกว่ากันครับมีคนเป็นแต่ละฝ่ายก็มีคนเป็นล้านนะครับ พอทหาร take side นะครับ คือต้องบอกว่ารัฐบาลอียิปต์เนี่ยมาจากการเลือกตั้งนะ คือผมยังมองว่าฝ่ายค้านที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลอียิปต์เนี่ยน่าจะโค่นล้มรัฐบาลชุดนี้ด้วยวิธีการกระบวนการในประชาธิปไตยครับก็คือการเลือกตั้งข้างหน้าก็ล้มบีบให้รัฐบาลยุบสภาแล้วก็ลุยฮะเลือกตั้งจัดการเลือกตั้งแล้วพิสูจน์กันในระบบประชาธิปไตย ผมไม่เห็นว่ากระบวนการแบบนี้โดยการเชิญชวนทหารหรือจูงใจทหารออกมาเนี่ย และสุดท้ายทหารปฏิวัตินะครับทำการรัฐประหาร แล้วก็ล่าสุดที่เห็นข่าวเนี่ยมีการกราดยิงนะครับ มีการกราดยิงประชาชนเนี่ยบนถนนเนี่ยมีผู้เสียชีวิตอีกจำนวนมากแล้วมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ถ้าผมไม่พลาดก็เป็นร้อยคนแล้วนะครับมีการกราดยิงครั้งใหญ่ล่าสุดก็เมื่อวานนี้ก็เรียกว่าหนักเลยทีเดียว แล้วก็คิดว่าเหตุการณ์นี้คงไม่ยุติง่ายๆมีแนวโน้มจะกลายเป็นสงครามการเมืองครับ ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลเออผมไม่รู้ว่าทหารที่ออกมารับประหารจะรับผิดชอบหรือไม่และทหารก็แบ่งฝ่ายกันแล้วนะครับตอนนี้ก็แตกแล้วมีมีทหารที่เอาอาวุธออกไปอยู่สองฝ่ายแล้วลองคิดดูสิครับว่าทั้งฝ่ายสองสองฝ่ายนี้เริ่มห้ำหั่นกันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อไม่ต่อสู้กันในเกมการเมืองก็สู่เกมทางการทหารอันนี้ก็เป็นกับดักของความรุนแรง โอเคครับ ทั้งหมดก็เป็นเนื้อหาสาระครับในรายการประชาชน สามจุดศูนย์ นะครับท่านสามารถ ติดตาม รายการย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานี เอ ซี Update นะครับหรือเข้ามาที่ YouTube นะครับของแกนนอนทีวีนะครับก็ไป search นะฮะเข้าไปใน YouTube แล้วก็ว่าประชาชน สามจุดศูนย์ มันก็ขึ้นมาเลย นะครับแล้วก็มีหัวข้อตอนต่างๆก็ดูกันมีวันที่ระบุให้นะครับหรือท่านจะปฏิสัมพันธ์กับผมนะครับผ่านการใช้เทคโนโลยีสมาร์ทโฟนนะครับใช้แอป ส่งมาที่ ไลน์ นะครับ เอ็น ยู แอล ไอ เอ็น จี นะครับผมสมบัติบุญงามนงบก.เลยจุดขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ